อ่ะอ่ะขอเลยฮะ กด subscribe ก่อนเลยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดกระดิ่งไว้ด้วยนะฮะ เวลามีคลิปใหม่ๆมาจะได้ไม่พลาดนะครับ กดเลย ติ๊ง นี่ มา อ่าสวัสดีคุณผู้ชมครับ วันนี้นะฮะผมกำลังขับรถนะครับเพื่อไปตรวจเช็คนะ ถ้าหากว่าใครที่ชอบเล่นรถมือสองนะ หรือว่ารถของคุณนะมันเริ่มเก่าแล้ว อยากจะเช็คอยากจะตรวจสภาพนะครับ ผมแนะนำที่นี่เลย ไปดูได้หมดเลยนะฮะ จะเป็นช่วงล่างเปลี่ยนยางน้ำมันเครื่องน้ำมันเบรกอะไรก็แล้วแต่แหละนะฮะเขาบอกว่าดีมากๆ ผมเองก็เพิ่งซื้อรถคันนี้มานะฮะเป็นมือสองเดี๋ยวไปตรวจกันหน่อย ว่าต้องแก้ไขสภาพยังไงบ้างตามไปเลยครับ เอาละคุณผู้ชมครับ ผมถึงแล้วนะฮะ Auto Clik นะฮะ นัดกับน้องไอซ์ไว้นะครับ เดี๋ยวเข้าไปจอดเลย เดี๋ยวคุยกันข้างใน เอาละฮะ เจอกับน้องไอซ์แล้ว
สวัสดีสวัสดีครับผม
สวัสดีครับอ่านี่ Auto Clik นี่นะ ผมค้นหาข้อมูลมา คุณผู้ชมเอ้ย รถมือสองต้องแวะมาที่นี่เพราะว่าอะไร
ใช่ครับผมเพราะว่าเรามีบริการดูแลรักษารถยนต์นะครับได้ทุกยี่ห้อเลยนะครับผมอยากจะตรวจช่วงล่างระบบเบรกยางน้ำมันเครื่องหรือของเหลวต่างๆสามารถเช็คได้หมดเลยครับครับ
จบเลย
จบเลยครับผม
เออออกไปปุ๊บเหมือนคุณได้รถมือหนึ่งมาใหม่เลย
ใช่ครับเพราะว่าเรามีตรวจเช็คนะครับทั้งสามสิบเจ็ดรายการเนี่ยตรวจให้รอบคันเลยครับ
อืม ปกติแล้วใช้เวลาประมาณสักกี่ชั่วโมงครับ
คือถ้าเป็นการตรวจเช็คเบื้องต้นก่อนนะครับประมาณสี่สิบนาทีอันนี้คือการตรวจรอบคันครับเพราะว่า
อ่า ก็คือมาวันเดียวเสร็จเลย
เสร็จเลยครับ
เฮ้ยเจ๋งมากเลย งั้นเดี๋ยวผมไปรอข้างในนะ
ได้เลยครับ
เดี๋ยวให้ไอซ์ลองเช็คดูนะครับ
ได้เลยครับผม
แล้วเดี๋ยวมาว่ากัน
ครับ
คุณผู้ชมมาดูห้องห้องรับรองสุดยอด
ได้เลยครับเชิญครับผม
โอ้
ครับ
โห ไอซ์สวยงาม นี่คือมีน้ำมันคงน้ำมันเครื่องอะไรมีครบหมด
มีครบครับผมก็
โอ้
มีหลายเกรดให้เลือกครับไม่ว่าจะเป็นกึ่งสังเคราะห์สังเคราะห์แท้นะครับก็มีทั้งแบรนด์ก็จะเป็นทั้งของบางจากเชลหรือไม่ก็จะเป็น
โอ้ ครับ
Liqui Moly อันนี้ก็จะเป็นโซนที่เราจะนำเสนอยางนะครับให้กับลูกค้าได้ดูนะครับแต่ละรุ่นแต่ละยี่ห้อมีคุณสมบัติบอกนะครับว่า
ครับ เออ เออ
ยางยี่ห้อนี้ซีรีส์นี้เป็นคุณสมบัติอย่างไร
เออ เออ ดีดีดี แบรนด์ดังหมดเลย
ใช่ครับ
ที่นั่งคุณผู้ชม มาแล้วก็ลองซะหน่อยเลยลองซะหน่อย
อ่า ได้เลยครับ
เฮ้ย นั่งสบาย เอ้ยกำลังดีด้วยนะ เออเออนั่งเพลินๆอ่ะอ่ะผมว่าสมมุติว่าไม่ได้แบบอยากจะไปเดินไหนอ่ะก็รอตรงนี้ก็ได้
ใช่ครับผม
สามชั่วโมง
ถูกต้องครับ
นั่งเล่นมือถือนั่งเล่นดูหนังไปก็ได้
จริงๆเราก็มีหนังโชว์ที่อยู่บนจอด้านหน้าด้วยนะครับ
อ่า มีจอให้ด้วยแต่ถ้าเกิดอยากจะดูเป็นส่วนตัวเผอิญว่าติดหนังพวกซีรีส์อะไรอยู่อย่างเงี้ยนะ
ใช่ครับ แจ้งลูกแจ้งน้องได้เลยน้องเปิดให้ได้
ได้เหรอ
<laughs> ใช่ครับ
พอน้องก็ติดเหมือนกัน
น้องติดเหมือนกัน
<laughs> อ่ะคุณผู้ชมครับตอนนี้ผมก็นั่งเล่นมือถือรออยู่นะฮะผ่านไปตอนนี้ยังไม่ถึงสี่สิบนาทีหรอกประมาณครึ่งชั่วโมงนิดๆนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวน่าจะมาแจ้งละว่าจะต้องทำอะไรยังไงกันบ้างกับรถมือสองที่ผมซื้อมาคันนี้นะครับซึ่งตอนอ้าว ไอ
ครับผม
เอาไอ้ไม่ได้ออกมาดูให้พี่เหรอ
โอ้ยผมให้ช่างตรวจแล้วก็มันจะลิงก์เข้ามาใน iPad ผมเลยครับพี่
ฮะ
อ่า
คุณพระช่วย ไฮเทคอย่างนั้นเลยเหรอ
ใช่ครับผม
ก็คือช่างเขาตรวจตรงนู้นปุ๊บเขาก็ส่งมาบอกคุณตรงนี้
ถูกต้องครับ
คุณก็ไม่ต้องออกไปข้างนอก
ไม่ต้องออกก็ได้ครับ
ไม่ต้องเหงื่อไหล
ใช่
<laughs> รักสบายเหมือนกันนะไอ้นะ อ๋อเหรอนี่รู้แล้วนะของพี่
<laughs> โอเค ได้ครับผมอันนี้อันดับแรกก่อนนะครับอันนี้เป็นการเช็ครอยเบื้องต้นของรถของพี่ก๊อฟนะครับที่เอาเข้ามาก็จะมีจุดที่มีรอยตรงนี้นะครับประมาณสามจุดแล้วก็จากการที่ผมตรวจเช็คเนาะก็จะมีเรื่องของของเหลวต่างๆนะครับที่จะต้องเปลี่ยนครับผม
เออ ครับ อ่า อืม อ่า
แล้วก็เรื่องของระบบเบรก
อ๋อ
ช่วงล่างแล้วก็ยางที่เสื่อมสภาพนะครับ
อืม โอ้โหเหรอช่วงล่างก็ก็ก็แย่ด้วย
ใช่แล้วแบตเตอรี่ก็เสื่อมครับผม <laughs> ใช่ครับ
โอ้โห แทบทั้งคันเลยนี่ เอ๊ะเมียไปซื้อจากไหนมาเนี่ย โอเคโอเคงั้นทั้งหมดนี่น่าจะใช้เวลาประมาณสักกี่ชั่วโมงฮะ
อ่าไม่เกินสามชั่วโมงครับ
ไม่เกินสามชั่วโมง
ใช่ครับแล้วก็มันจะมีเอ่อ เอส เอ็ม เอส ไปหาเบอร์พี่ก๊อฟอะครับ
ฮะ
ก็คือมันจะเป็นสถานะว่าตอนนี้รถเราซ่อมอยู่หรือเสร็จแล้ว
เฮ้ยจริงป่ะ
ใช่ครับผม
อ๋อเหรออ่ะงั้นฝากไอซ์เลยนะ
ได้เลยครับ
ครับผมแล้วเดี๋ยวผมไปทำงานผู้ชมแล้วเดี๋ยวค่อยกลับมานะฮะทิ้งไว้ประมาณสัก สามสี่ ชั่วโมงเดี๋ยวผมนั่งรถเมล์ไปแล้วต่อสองแถวต่อสองแถวแล้วก็เรียกตุ๊กๆนะฮะเสร็จแล้วก็ไปเดินหน้าปากซอยเข้าไปทำงานที่ช่องเก้าน่าสงสารไหม
โอเค ผมไปส่งไหมล่ะครับนี่
นี่ อ่ะนี่แหละผมรอประโยคนี้นี่แหละ เอาคุณผู้ชมเดี๋ยวขออนุญาตไปทำงานก่อนเดี๋ยวกลับมารับรถนะครับ เอาคุณผู้ชมครับตอนนี้นะฮะผ่านไปนะครับก็สองชั่วโมงครึ่งผมไปทำงานมาแล้วดูจากไหนนี่ฮะแต่งหน้าทำผมเรียบร้อย เสร็จงานก็มาสองชั่วโมงครึ่งไอ้บอกว่าใกล้เสร็จแล้วด้วย
ครับ ใช่ครับวันนี้ก็จะเป็นตั้งศูนย์ละเป็นเขาเรียกว่า process สุดท้ายอันนี้ก็เป็นเครื่องตั้งศูนย์ที่เราใช้มาตรฐานเดียวกับศูนย์บริการรถยนต์ชั้นนำ
อ๋อเหรอ
ทั่วไปใช่ครับผม
เฮ้ยสุดยอดนะดูแบบไฮเทคไฮโซนะ
ครับ
โอ้โอ้แล้วแล้วการทำงานเขาคือยังไงอะ
อันนี้คือ อันนี้จะเป็นตัว target ก็คือเป็นตัวที่จับเซ็นเซอร์ครับแล้วก็จะมีการยิงเลเซอร์เข้ามา
อ๋อ
แล้วมันก็จะ detect ได้ว่าแบบตอนนี้ล้อของเรา มีการตั้งศูนย์ที่ตรงหรือยังนะครับ ช่างก็จะทำการปรับค่าตาม
อ้าวคุณผู้ชมฮะเดี๋ยวมารอดูกันนะครับว่าเสร็จแล้วจะเป็นยังไงนะครับ
ครับผม
คุณผู้ชมครับเสร็จเรียบร้อยแล้วโอ้โหรวมไปเสร็จนะผมบอกเลยว่าไม่ถึงสามชั่วโมงนะฮะก็ประมาณเมื่อกี้ที่ดูนาฬิกาก็ประมาณสองชั่วโมงสี่สิบนิดๆสี่สิบนิดๆเท่านั้นเองที่เด็ดกว่านั้นนะคือว่าที่นี่นะฮะคือเขาใจถึงไหนเล่าความใจถึงให้เราฟังหน่อยสิ
ครับผม ครับก็ของเราก็จะมีบริการอื่นๆเนาะนอกจากตรวจเช็คฟรีใช่ไหมครับก็ยังมีเติมลมไนโตรเจนฟรี
เออ ฮะ คุณเดี๋ยวเดี๋ยวเมื่อกี้นะผมให้ลูกค้าคุณนะ
ครับ
ผมขับขับอยู่ยางผมผมเติมไนโตรเจน
ครับ
มันอ่อนนะแถวนี้ก็แบบไม่รู้ว่าเติมตรงไหนขอแวะมาเติมได้ไหม
นี่แหละครับมีป้ายบอกเลยครับเติมลมไนโตรเจนฟรีครับผม
เฮ้ย บ้าบอคอยพอกเฮ้ย
ครับ
ไม่ใช่ลูกค้าคุณนะ
ขอแต่เข้ามาอย่างที่บอกขอแต่เข้ามาครับ <laughs> ครับผม
ในกรุงเทพมีกี่สาขา
ตอนนี้มีเก้าครับ
เก้าสาขา
ใช่ครับ
จำได้ทั้งหมดไหม
จำได้ทั้งหมด
ทำทำตาล็อกแรกด้วยเว้ยเอาแน่จริงไล่มา
อ่าครับก็จะมีที่นี่เนาะบิ๊กซีรามอินทรานะครับอ่อนนุชแปดสิบ
ครับ อ่ะ
นะครับบิ๊กซีกัลปพฤกษ์
เออ
เอกชัยนะครับมหาชัยครับผมบิ๊กซีติวานนท์ปั๊มบางจากบางบัวทองครับ
อ่ะ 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 อ่ะ
แล้วก็ตัวของโลตัสนวนคร
อ่ะ
แล้วก็สุดท้ายเป็นอ่าซัสโกบางหว่าครับ
เฮ้ยสุดยอด โอ้โหจำได้หมดเลยไม่น่าเชื่อเอ๊ะอย่างนี้ผมใช้บริการเป็นลูกค้าของ
เกือบไม่รอด <laughs> ครับผม
Auto Quick แล้วเนี่ยแล้วผมไปต่างจังหวัดอ่ะ
พี่ก็จะไปไหนก่อนอ่าลองวีเอ็น
อืมไปเชียงใหม่
เชียงใหม่มี
เฮ้ย
อ่า
เฮ้ยมีเหรอใช้บริการได้เลยเหรอ
<laughs> มีครับผม ใช่ได้เลยครับก็แค่พี่ก๊อฟเข้าไปก็ข้อมูลที่ทำมาเนี้ยอยู่ที่เชียงใหม่ก็มีแล้ว
อุ้ยตายแล้ว
อ่าลิงก์กัน
ไปภูเก็ต
มี
เฮ้ย อะไรเนี่ยมีด้วยเหรอ
<laughs> มีครับผม
โอ้โหมีจังหวัดไหนอีก
ตอนเนี้ยเรามีอยู่ที่เชียงใหม่สอง
อืม
สาขาครับแล้วก็ภูเก็ตสามสาขา
ครับผม
แล้วก็เดี๋ยวกำลังมีแผนที่จะขยายไปตามหัวเมืองต่างๆเพิ่มเติม
โอ้โหสุดยอดมากๆคุณผู้ชมผมบอกเลยนะคุณเชื่อใจได้เลยฮะคุณไว้ใจได้เลยครับนี่
ใช่ครับ
เขาเขียนว่าอะไรฮะจ่ายหลักร้อยรับบริการแบบหลักหมื่น
นะครับผม
คุณมาแล้วคุณจะติดใจไว้ใจได้ปลอดภัยแน่นอนราคาไม่แรง
ครับผมใช่ครับ
เอออ่ะอยากจะฝากอะไรถึงคุณผู้ชมหน่อยไหมฮะ
ครับผมก็เราเปิดบริการทุกวันนะครับตั้งแต่แปดโมงเช้าถึงสามทุ่มนะครับวันหยุด
อ่ะ ครับ
ทุกท่านหยุดเราไม่หยุดนะครับเปิดทุกวัน
นี่ สุดยอด
อ่าใช่ครับถ้าสอบถามเนาะ
ฮะ
เข้าไปสอบถามได้ใน Facebook Fanpage หรือไลน์
อ่า
Official ก็ได้
อ่า
นะครับก็เป็น แอส ไอ นะครับ A U T O C L I K ครับ Auto Clik ครับผมนะครับ
อ่าโอเคนี่ฮะอยากให้รถของคุณนะครับมือสองมือสามมือสี่อยากดูเหมือนมือหนึ่ง
ใช่ครับมาที่นี่เลย
มาที่นี่เลย Auto Clik สุดยอดจริงจริงขอบคุณมากครับ
ครับผม ครับ
ไปแล้วไปซิ่งแล้วไปซิ่งแล้วคลิปจบแล้วนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด
โอเคครับ
Subscribe กดกระดิ่งด้วยนะครับเวลามีคลิปใหม่ๆมาจะได้ไม่พลาดนะฮะคลิปต่อไปนี้ก็สนุกนะครับกดเข้าไปดูได้เลยนะครับแต่อย่าลืมนะกด Subscribe ให้ด้วยนะจะได้เป็นกำลังใจให้กันนะครับเอ้ากดไปดูคลิปใหม่ได้เลยครับสนุกจริงๆสุดยอดฮะขอบคุณทุกคนมากครับ